ยิงได้นะ น้อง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 
Owner of a Lamborghini.
น้อยหนึ่งครับ น้อยหนึ่ง ปล่อยครับ
เออ
วันนี้เราจะไปเก็บแรงค์ใหม่กันนะครับทุกคน โอ้ยมาแล้วนี่ไง เชียว
ตามติดไม่แยกด้วย
โอ้
เงียบเลย
ขอหนึ่ง
ที่แรกนี่ว่าจะรอดละ
ไม่มีเลยเอ้ยมี
มี
Watch out!
มีนะพี่มีนะ
ไม่มีก็แย่แล้ว
สองตีเลยพี่สองตี้ ตำรวจตีหนึ่งแล้วก็กลางตีหนึ่ง
ที่หนึ่งลงไหนที่หนึ่ง โอเค
โอ้โหแล้ว
ลองนะ
ไม่ได้
สวยสวยสวย
แกง นี้มีพกตัวพกตัวหัวเฮ้ยมีคนลงยัดเหรอระวังด้วยนะไม่ได้ดู ตึกตีตีหนึ่ง
โอเค
ใช่ครับจีตีหนึ่งแล้วก็ตำรวจตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง ใช่ใช่
โอ้โหผม เจอแต่ปืนอะไรวะเนี่ย
Watch out!
เคลียร์หน้าก่อนได้นะพี่ ผมมาแล้วนะผมมาแล้วนะผมชิดแล้วนะ
ไปนะไปนะ
ที่เยอะเหรอเรา
มันยิงกันมันยิงกัน มันยัดกันอ่ะ
มันดึงกันอยู่บันไดตัวหนึ่ง
เดี๋ยวรอ
ยัดมันมานะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อุ้ยคมจะเปิด
พี่ซอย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 
น้องหนึ่งน้อง พี่มีปืนวะ นี่แหละมาดิ
ผมมา
ซอยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิด
เอาปะล่ะ
ใส่ก้าวะ
เอาไหมพี่ข้างหน้า
เฮ้ย เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก เอาได้นะเอาได้นะ
มาพี่มา
รักให้รักให้วิ่งเลย
ปั๊มยาแบบ ผมปั๊มสักครู่นะไม่ได้ปั๊ม
เก็บตัว
ตัว
ตาม
น้องหนึ่ง
ตาม
มี
เดี๋ยวหลังกำแพงหลังกำแพงตัว
อีกตัว
สวยครับ
เฮ้ยไม่ได้ได้ไง เกมไม่ดีละ
<laughs>
ทำไมไม่ใช่ครับ
เคมพี่ต้องเคมจังหวะนี้ต้องเคม
ไปดิ
ระวังตึก
前方に敵がいるよ。
ระวังตึกพยาบาลด้วยนะไอ้ตึกตำรวจเลยนะ
กำแพงตัวนึง
ฝั่งกำแพงหนึ่งตัว
เฮ้ยผมเน็ตหลังกำแพง ตัวข้างบนพี่
เอาเลย
ผมเน็ตบันไดให้นะชั้นสามอ่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยวให้ครับผมรอนี่
ระวังเน็ตนะระวังเน็ตนะระวังเน็ตนะ
ไปเลยพี่ไป
ได้
อืม
อ่ะผมเชื่อว่าใน6 ชั่วโมงเนี้ยเราอาจจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่งแน่นอน กับ ทีมนักแข่งอะไม่ว่านักแข่งคนไหนอะ อาจจะมีโอกาสนี่ไงพูดถึงก็เจอเลย
นี่ไง เค
นี่ไง Triple F นะ
<laughs> พูดถึงก็เจอเลย
เจอแล้วดิ
เดี๋ยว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 
โอ้
พี่มันเข่าด้วยนะ
เอาหัวแตกเลย
จอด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 
เฮ้ย NKT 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 NKT
ไปแล้ว ตัวหน้าผม
เดี๋ยวพี่อ้อมเดี๋ยวพี่อ้อมให้
หน้าผมเจ็บแล้วตอนนี้เจ็บแล้ว พี่
สวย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 
หน้ามอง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 นะมองเก็บเลย
เดี๋ยวโดนมาแล้ว
น้องสองน้องสองน้องสอง
รถใครวะลอยมาได้
เหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายหน้าผมหน้าผมเลย มาหน่อยมาหน่อยทุกคนมาหน่อยมาหน่อยครับ
ไม่โดนลาดเหรอไหนสโมกเนี่ย
หมดแล้วป่ะหมดแล้วป่ะ
นะครับ หมดแล้วหมดแล้ว
มีอีกตัวหนึ่งนะ
มันอ่ะ
ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ลองนะ
โอ้โห
มีอีกตัวหนึ่ง
ผมโดนอีกแล้ว
ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่มา
หลังก็มา
สองตัวเลยร้อยตัว เจ็บมากเลยนะ
ตอนนั้นไม่ต้องการเน็ตวะ
เฮ้ยนี่เนตมาแล้วพี่ เดี๋ยวฮะ
อ้าว
ใครวะ
กี่ตัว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 
ตัวเดียวตรงเนี้ย
ตรงตัวเดียวตัวเดียวเดียวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียวตรงนี้ตรงนี้เลย
Watch out!
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
พี่ต้องเนตให้ผมอ่ะเอ้ยทำโมให้ผมอ่ะ
ขับมาขับมาเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวสมองสมองข้างไหนสมองข้างไหนเนี่ย
สมอยหน่อยสมอยหน่อยครับ
เกียร์ทีหมดไปแล้วพี่หมดไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
ผมโดนนะดิเมื่อกี้โอ้
You are now the proud owner of a
เอาปะล่ะ
เอาได้เอาได้ไปไปไป
เอาเข้าเลย
Lamborghini.
เอาเลยพี่ ทีมบ้านแดงนะครับ
ที่มาแดงอ่ะ
ใช่
เฮ้ย ระวังนะระวังเน็ตนะ
มันยังไม่สมบูรณ์ครับผมว่ายังมันน่าจะยังไม่สมบูรณ์ตรงไหนครับน้องบอกพี่หน่อย
เฮ้ยนี่ บอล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 
รถเจ็บ เดี๋ยวไม่ได้ใช้
เออ
มาไหนครับ
Watch out!
โอเคครับ ทำไมล่ะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่พี่ ไม่ยิงได้นะ น้อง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 
เอาปะ
เอาปะ
อย่าเอาได้เอาได้เอาได้นะพี่
เอาปะล่ะ
ปะปะปะ
You are now the proud owner of a Lamborghini.
เดี๋ยวบดให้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 
พี่วนก่อนเลยพี่วนก่อนเลยเดี๋ยวผมเนตเอง
ครับ
น้องหนึ่ง
ไอ้เหี้ยรถลอย
ไม่โดนไม่โดนอยู่ในสวอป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 
ในสโมองใช่ปะผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว น้อยหนึ่งครับ ผมเน่นะผมเน่นะ
ในสวอป
ล้างล้างล้าง
น้อยหนึ่ง ปล่อยครับ
เออ
หมดใจเป็นนักแข่ง <laughs>
เราอะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะ
ตามตามตาม
มันมีตี้หนึ่งอ่ะที่เรายิงกันอยู่อ่ะพี่เปสพี่ตัวหนึ่งอ่ะ buggy อ่ะ เลยพี่
คนเหรอ
ตรงหน้าอะไรตรงหน้าอะไร buggy buggy buggy
บักกี้บักกี้มาบักกี้มา
ชนได้นะพี่ชน buggy ได้นะ
มีคนหน้าพี่เลยมีคนหน้าพี่คนหน้าพี่
หัวเม็ดหัวเม็ดโดนหัวเม็ดนึง
แล้วก็ตรงหน้าพี่เบส
อีกตัวอีกตัว
น้องหนึ่งพี่
ตักปะ
ข้างหน้าข้างหน้าจอดข้างหน้าจอดหน้าผมจอด
มีตัวเคาะมาไม่รู้เขาอยู่ไหน
You are now the proud owner of a Lamborghini.
สวยไหม
นี่ข้างหลังเลยกระทะ
Watch out!
เดี๋ยวตัวท้ายแล้วปะน่ะเคาะมาจากตรงไหนอ่ะอีกตัวไง
เขาเขา
Marked a location.
เข่าปะ
เขา
หมอมาไงเนี่ย ผมรอจะพี่เลยเดี๋ยวหมอ
ตายวงว่าแล้ว
เอา
อยู่บนเขาเลย
We are number one.
สวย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 
สวย
มันง่ายครับ
ครับ
ครับพี่
ผมบวก25แต้มรอบนี้